ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโสทะเย
สาธุพันเต สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชิเลียนทิวรังอายาจาธาสันติทาสตาปรชาคชาติกา เทสิตุธัมมังอนุกัมปิมังปาชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัน ติ พระธรรมมีคาถา โอกาสแต่นี้ไป อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงอานิสังสกถา ปรารภการทำบุญอุทิศ ส่วนกัลปนาผล ไปถึงดวงวิญญาณของผู้วายชน คือคุณแม่ทรัพย์ชำรำ ที่ท่านลาลับจากโลกใบนี้ไปโดยที่ไม่มีโอกาสในการหวนกลับคืนมา ซึ่งอาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงอานิสังสกถา ฉลองศรัทธาโยมญาติทั้งหลายตามสมควรแก่กาลเวลา ก่อนอื่นนั้นขอถวายความเคารพหลวงพ่อเจ้าวาดซึ่งนั่งเป็นประธาน ในพิธีในวันนี้ด้วยความเคารพ ถวายความเคารพพระเถรานุเถระในวัดทุกรูปด้วยความเคารพ แสดงความเสียใจกับ โยมเจ้าภาพ ที่ได้สูญเสีย คุณแม่อันเป็นที่รักที่เคารพไป การจากไปของคุณแม่ทรัพย์ชำรำ ในคราวครั้งนี้ เรียกว่าจากไปโดยที่ ไม่มีโอกาสที่จะกลับคืนมาสู่โลกนี้เหมือนดังแต่ก่อน เพราะความตายนั้นพลัดพรากทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณแม่ทรัพย์เคยมีเคยเป็นเคยได้ พอความตายเกิดขึ้นในชีวิตของท่านทุกสิ่งทุกอย่างก็หมดสิ้นไป เหลือไว้แต่คุณงามความดีที่คุณแม่ทรัพย์ชำรำที่ท่านเคยประกอบเคยกระทำไว้ตอนสมัยมีชีวิต เมื่อสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักที่เคารพไป บุคคลที่มีฐานะของความเป็นญาติ ของคนชิดใกล้ คนที่เคารพนับถือกัน ย่อมที่จะมีความโศกาอาลัยรักเป็นอย่างยิ่ง นั้นวันนี้โยมผู้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งประกอบด้วยผู้เป็นพี่เป็นน้องและก็บุตรธิดา ญาติพี่น้องทุกคน ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ประกอบด้วยพ่อแสวงชำรำโยมสงบเจียมรำโยมบุญเกิดชำรำโยมเกตชำรำ โยมสงวนชำรำโยมทองดีเจริญรำ โยมวีรชัยชำรำ โยมวิเชียรชำรำ โยมบุญช่วยชำรำ นี่คือญาติพี่น้องของท่าน แล้วก็มีบุตร ซึ่งเป็นบุตรคนเดียว ที่คุณแม่ได้ ให้กำเนิดก่อเกิดชีวิต คือคุณทองหล่อ พี่รมรำ แล้วก็ลูกสะใภ้แล้วก็หลาน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พูดถึงเรื่องของความเกิดแก่เจ็บตาย มันมีอยู่ทุกคน อย่างคุณแม่ทรัพย์ชำรำนั้นทราบข่าวจากครูวิเชียร ว่าโยมพี่แกก็ไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ ไม่ป่วยไม่ไข้แต่ทำไมคนเราอยู่ๆก็ต้องตาย ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ญาติโยมจะต้องนำไปคิดเอง นำไปคิดด้วยตัวของเราเองว่าในเมื่อคนเราไม่ป่วยไม่ไข้อยู่ๆก็ หมดสติล้มหายตายจาก แล้วตัวเรามันจะแน่นอนได้อย่างไร ถ้าประมาท ถ้าหากว่าเราประมาทไม่เคยนึกถึงของความตายเลย เราก็อาจจะทำใจไม่ได้ แต่ในส่วนส่วนของตระกูลชำรำนั้นเป็นตระกูลที่เข้าวัดเข้าวา เป็นตระกูลที่คุ้นชินกับศีลทาน เป็นผู้ที่ทำบุญสุนทรทานมาตลอดแม้แต่คุณแม่ทรัพย์ชำรำก็เช่นเดียวกัน เป็นผู้ที่มีความโอบอ้อมอารีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้องต่อทุกคนที่เคารพนับถือกัน แม้ในทางศาสนาแม่ก็เข้าวัด ทำบุญฟังเทศน์เหมือนกับพุทธศาสนิกชน คนอื่นๆ แต่เมื่อความตายไม่เคยปราณีใคร คุณแม่ทรัพย์ชำรำก็ต้องลาลับจากโลกนี้ไป โดยที่ ลูกหลานญาติมิตรไม่ได้ตั้งตัวไว้ก่อน นั่นความตายเป็นสหายสนิทชีวิตพร้อมที่จะอำลา จงพร่ำภาวนาเป็นมนตรากันลืมตน คนเราเกิดมาตายแน่ยาแก้ไม่มี ในเมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องตาย บางคนก็ตั้งคำถามว่าในเมื่อเราจะต้องตายแล้ว เราจะทำมาหากินทำไม เราจะสร้างหลักปักฐานทำไมเรียนทำไม หาอยู่หากินทำไมอยู่รอวันตายไม่ดีกว่าหรือ บางคนก็คิดกันอย่างนั้นในเมื่อรู้ว่าจะต้องตาย พระเจ้าตรัสว่าคนเราเกิดมาตายแน่ยาแก้ไม่มีหรือมีหลักบาลีว่านัตถิโลเกนามตัง ไม่มีสถานที่ใดไร้คนตายพระเจ้าตรัสอย่างนี้จริงว่าทุกคนต้องตายและมันก็จริงอย่างนั้น แต่พระเจ้าตรัสว่าเราไม่ควรกลัวความตาย เพราะความตายนั้นถึงเราจะกลัวไม่กลัวมันก็ต้องตายอยู่แล้ว โยมสังเกตดูว่าในระหว่างที่เรามีชีวิต ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ มีหน้าที่จะต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงบุคคลในครอบครัว จู่ๆก็ตาย มันเป็นอย่างนี้จริงอยู่ แต่อยากให้ญาติโยมได้รู้ว่า ทรัพย์สมบัตินั้นบางคนก็ได้มากบางคนก็ไม่ได้บางคนหาแทบตายไม่ได้เลย หาเช้ากินค่ำเพราะมันเป็นทรัพย์สมบัติภายนอก ได้บ้างไม่ได้บ้างได้ไม่เท่ากัน แต่สมบัติคือความตาย ถามว่าโยมเคยคิดไหมว่าเราจะต้องได้ได้ได้สมบัติคือความตาย สมบัติคือความตายถามว่าโยมอยากได้ไหม โยมไม่อยากได้พระก็ไม่อยากได้ แต่ทุกคนมีสิทธิ์ต้องได้ นั้นถ้าเราคิดอย่างนี้ เราจะไม่ต้องตั้งคำถามว่าในเมื่อรู้ว่าตนจะต้องตายแล้วจะไปทำมาหากินทำไมสร้างประโยชน์ทำไมเพราะไหนๆก็ต้องตายนอนรอวันตายไม่ดีกว่าหรือ อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะคนเรานั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คุณแม่ทรัพย์ชำรำนั้น ท่านมีเสบียงเก่า คือบุญเก่าและก็บุญใหม่ หนุนนำให้ท่านมีอายุได้ หกสิบกว่าปีหกสิบแปดปีโยม แล้วเราท่านทั้งหลายที่ยังไม่ถึงหกสิบปี เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะมีบุญอยู่ถึงหกสิบปี แต่โยมแม่โยมพ่อหลายคนหลายท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้แปดสิบจะเก้าสิบก็มีก็แสดงว่าโยมพ่อโยมแม่มีบุญเก่ามาเยอะ พร้อมกับบุญบุญใหม่เพิ่มเติมทำบุญใหม่เพิ่มเติมเรียกว่ารักษาดีเดิมเพิ่มเติมดีใหม่ ไม่ประมาทไม่กินแต่บุญเก่าอย่างเดียว หาโอกาสทำบุญเรื่อย ยิ่งปัจจุบันวัดป่ารุ่งอรุณกำลังสร้างโบสถ์ กำลังสร้างสถานที่ให้กำเนิดเกิดพระสงฆ์ โยมก็ถือว่าในยุคเรารุ่นเราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะสร้างถาวรวัตถุเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่สำคัญ สิ่งละอันพละน้อยที่โยมได้ร่วมกันสร้าง อาจจะมีกำลังไม่พอต้นเสาต้นหนึ่ง เราก็มีกำลังเท่าที่เราทำได้ มันจะทำให้เราได้รู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่เหลืออยู่ แต่ตัวเราไม่นานโยมเดี๋ยวก็ต้องถูกเปลวเพลิงเผาไหม้ บ้านช่องห้องหอใหญ่โตโหฐานขนาดไหนก็ตาม สุดท้ายตายไปแล้วมันก็เอาไปไม่ได้ ส่วนบุญกุศลนั่นแหละญาติโยมที่เราได้ร่วมกันสร้างวัดสร้างวาสร้างโบสถ์ ได้ร่วมกันทำความดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อสังคม ตรงนี้แหละ มันจะติดตาตรึงใจความดีแม้เจ้าของความดีตายไปแล้ว คนที่อยู่ในภายหลังอนุชนคนรุ่นหลังก็ยังระลึกนึกถึงคนที่เคยทำความดีไว้เหมือนกับปูชนียบุคคลในหลายคนในหลายท่านที่เราสร้างอนุสรณ์สถานไว้เป็นที่ระลึกนึกถึง นั่นคือสาระของชีวิต นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเมื่อคนเราเกิดมาแล้วก็ต้องตายอย่างแน่แท้ มีหลักธรรมที่มีอยู่ในหลักพระพุทธศาสนา ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสให้เราพิจารณาอยู่เนืองๆห้าประการเรียกว่าอภินปัจเจเวคขณะห้าประการ ประการที่หนึ่งนั้น ชราธัมโมหิชรังอนะตีโต เรามีความแก่ชราเป็นเรื่องปกติธรรมดา หนีไม่พ้นความแก่ชราไปได้ บางทีบางครั้งเราก็รอเมื่อไหร่จะแก่ชรามันจะได้สบาย ถามว่าโยมแก่ชราเนี่ยสบายไหม ตอนสมัยเป็นเด็กเป็นเล็กอยากจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวจะได้สบายไปเที่ยวดูหนังดูละคร พอเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็คิดว่าเออถ้าเรามีครอบครัวแล้วน่าจะสบาย ก็เลยมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝา พอมีครอบครัวแล้วก็คิดว่าเออรอให้เราลูกเต้าเราหลานโตหมดแล้วเราจะสบาย พอลูกหลานโตหมดแล้วมันก็ไม่ได้สบาย ก็คิดว่าเมื่อไหร่จะแก่ชราแล้วสบาย ถามว่าญาติโยมที่แก่ชราแล้วสบายไหม ไปไหนมาไหนก็ลำบากเข้าวัดเข้าวาก็ยากต้องมีลูกมีหลาน ให้เอานำรถไปส่ง บางทีบางครั้งหูก็ตึง ฟังอะไรไม่ค่อยได้ยิน ตรงนี้แหละญาติโยมคนเรานั้นความสบายมันอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ที่ใจ ถ้าเรารู้เท่ารู้ทัน ความเปลี่ยนแปลงของวัยแต่ละวัย เราจะรู้สึกสบาย ตอนอยู่เป็นเด็กก็สบายสนุกแบบเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาวก็สบายสนุกแบบหนุ่มสาว มีครอบครัวก็สนุกแบบคนมีครอบครัวสบายแบบคนมีครอบครัว แม้แก่ชราแล้วก็สบายแบบคนเฒ่าคนแก่ เหมือนอย่างโยมพ่อโยมแม่อายุมากๆยามที่ได้ยินพระสวดโยมก็สบายใจดีใจ ยามได้ยินพระได้ยินเสียงพระเทศโยมก็มีความสุข เข้าวัดได้เห็นพระเห็นเณรก็เกิดมงคลเห็นโบสถ์วิหารลานเจดีย์เราก็เกิดความสุขเพราะเราได้รู้ว่าในบั้นปลายของชีวิต เรานั้นใกล้เข้ามาแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปี มันก็จะลาลับจากโลกนี้ไปเหมือนกันทุกรูปทุกนามนั้นถ้าว่าไปแล้วความแก่ มันไม่ได้เสียอย่างเดียวโยมมันก็มีได้ คือมันได้ทำให้เรานั้นได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตบุญแล้วที่โยมพ่อโยมแม่ได้อยู่ถึงแก่ชรา คนสมัยปัจจุบันบางครั้งโยมอายุ ยังไม่มากสิบห้าสิบหก ก็ล้มหายตายจากไปก็มี ยังไม่ได้ทันรู้ว่าความเป็นคนแก่นั้นมีอย่างไรรู้สึกอย่างไรก็ฉับตายฉับพลันทันด่วนไปไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้รับรู้ว่าความแก่นั้นเป็นอย่างไร แต่จะอย่างไรก็ตามญาติโยมให้โยมนั้นได้รู้ว่าความแก่นั้นมันมีด้วยกันทุกคน จะแก่ขึ้นลงหรือแก่อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เรารู้แล้วก็เข้าใจรู้เท่ารู้ทันแล้วเราจะสบายเพราะเรานั้นได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว นี่คือความแก่ ประการต่อมานั้น พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บป่วยเป็นเรื่องปกติธรรมดาหนีไม่พ้นในเรื่องของความเจ็บป่วย นั้นในขณะที่เราป่วยไข้ในโยม โยมรู้เถิดว่านั่นแหละคือรสชาติของชีวิต อาตมามีโอกาสไปเยี่ยมโยมที่ป่วยไข้อยู่ที่โรงพยาบาล ในวันหนึ่งหนึ่งโยมคนเข้าคนออก ส่วนมากมีแต่ล้นห้อง บางทีคนไข้ก็นอนอยู่นอกระเบียงข้างๆห้องห้องรักษาคนไข้ก็มีเพราะคนป่วยมันมาก ถ้าไม่เคยถ้าไม่เข้าโรงพยาบาลก็ไม่รู้ว่าในโลกนี้มีคนป่วยเยอะแยะขนาดนี้ บางทีอยู่ในวัดพระเณรก็เรียนอยู่ในวัยวัยรุ่น ก็ไม่ค่อยป่วย แต่พอไปเยี่ยมโยมป่วยไข้ที่โรงพยาบาลโอ้ยทำไมคนมันป่วยเยอะ ไปไปมามาก็นึกถึงธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสว่าพยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บป่วยเป็นเรื่องปกติธรรมดาหนีไม่พ้นในเรื่องของความเจ็บป่วยไปได้ นั้นญาติโยมเมื่อเรารู้ว่าเราต้องป่วยต้องไข้ เราก็พยายามรู้เท่ารู้ทัน ถ้าป่วยไข้โยมอยู่ใกล้เมืองอย่างไรก็ขอให้ถึงหมอก่อน บางทีบางคนนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ไปหาหมอไม่ไปหายามารักษา กลัวมันจะหมดจะเปลืองอย่าไปคิดอย่างนั้นเอาชีวิตไว้ก่อน ถ้าหมอเขาช่วยไม่ได้แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เนี่ยเพราะชีวิตของคนเรานั้นมันประมาณค่าไม่ได้ บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ทันไม่ไม่ควรที่จะรีบไปหาหมอ บางทีบางครั้งลูกหลานมัวแต่ไปบนบานซานกล่าวอะไรต่างๆรำแม่มดบ้างอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้รักษาไม่ทัน ตรงนี้แหละญาติโยมโรคของเราเนี่ยมันมีทุกคน ใครจะมีโรคมากโรคน้อยอยู่ที่บุญกรรมปรุงแต่งคนที่มีโรคมากถ้าพูดตามหลักศาสนานะ สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้กับสุภมนพเหมือนกัน มีหลายอย่างโยมสิบสี่คำถาม ทั้งคำตอบแล้วก็คำถามปัญหาที่สุภมนพทูลถามพุทธเจ้า ว่าทำไมคนเราเกิดมาจึงมีความแตกต่างกันบางคนอายุยืนบางคนอายุสั้น บางคนป่วยมากบางคนไม่ค่อยป่วยมันเกิดจากอะไรโดยเฉพาะในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย ใครที่มีโรคมาก ในอดีตชาติพุทธองค์ตรัสว่าเขาชอบเบียดเบียนชีวิตสัตว์ทรมานสัตว์ หรือบางทีบางครั้งก็เบียดเบียนชีวิตมนุษย์ด้วยกัน พอเกิดมาในโลกใบนี้แล้วก็เลยบางทีก็สามวันดีสี่วันไข้บางทีก็ทุกข์ทรมานกว่าจะล้มหายตายจาก แต่ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยญาติโยมอย่างคุณแม่ทรัพย์ชำรำเนี่ย ท่านก็มีบุญเหมือนกันนะโยมนะ คือท่านจะท่านเสียชีวิตไปโดยที่ไม่ทุกข์ไม่ทรมาน ไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่ต้องโอดโอยไม่ต้องลำบากไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้อง ให้หมอก็หยอดน้ำเกลืออะไรมานานทุกข์ทรมาน บางคนนะโยมกว่าจะตายได้หมอเจาะแล้วเจาะอีกโอ้ยทุกทุกทรมานมากนั่นก็เกี่ยวกับเรื่องของกรรม นั่นเรื่องโรคไข้ไข้เจ็บเหล่านี้โยมโรคาพยาธิโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้มันเกิดมีด้วยกันทุกคนเมื่อรู้แล้วเราก็ปลงบ้างก็จะดีจะทำให้เรานั้นได้รู้เท่ารู้ทัน โรคมันมีอยู่สองโรคหนึ่งโรคกายสองโรคใจ โรคกายเนี่ยคนเราเนี่ย มีหมอเยียวยารักษาให้ แต่โรคใจเนี่ยต้องใช้ธรรมโอสถ โยมเวลาเราทุกข์ใจมีความวิตกกังวลบางคนเครียดเรื่องหนี้สินบางคนเครียดเรื่องโลกเรื่องเมียเรื่องผัวเรื่องนานาจิปาถะไม่มีทางออกบางคนนั้นคิดฆ่าตัวเองตาย อาตมาว่าโยมอย่าไปทำอย่างนั้นมันบาปมาก เพราะอะไรโยมเพราะปัญหาของชีวิตทุกคนมันมีความเครียดมันมีด้วยกัน แต่ให้เรารู้จักวิธีผ่อนคลายสวดมนต์ภาวนาบ้างเข้าวัดเข้าวาบ้าง ถ้าสมมุติว่าญาติโยมอยู่บ้านตราดตวน เวลาวันไหนมีความทุกข์วันไหนมีความไม่สบายใจโยมก็เข้าวัดนั่งดูปล่องเมรุ เออนั่งดูปล่องเมรุบางทีมันก็ปลงได้นะ มันทำให้เราได้ปลงสังขารกันมากขึ้น นั้นโยมจะได้สบายใจความทุกข์มันก็หมดไปให้ความทุกข์ที่เรามีมันลอยไปกับปล่องเมรุนั่นแหละ เวลาเขาเผาศพแล้วเผาศพเล่าเราก็คิดว่าเออบุญแล้วที่เรายังไม่ตาย บุญแล้วที่เรายังมีลมหายใจอยู่แม้ว่ามันยังมีความทุกข์อยู่บ้างแต่เราก็สู้กันต่อไป ต่อมานั่นมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดา หนีไม่พ้นในเรื่องของความตายไปได้ ความตายนั้นมีอยู่สองอย่างโยมหนึ่งกาละมรณะ สองอกาละมรณะ กาละมรณะนี่ตายตามกาลคนมีอายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปถ้าล่วงลับในระหว่างนี้จัดเป็นกาละมรณะตายตามกาล แต่ถ้าต่ำกว่านั้นจัดเป็นอกาละมรณะยังไม่ถึงคราวตายแต่ก็ตาย สมัยพุทธกาลพุทธเจ้าจัดพุทธเจ้าตรัสถึงอายุของคนเนี่ยส่วนมากมีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยปี นางวิสาขาพระเถระชื่อว่าอานนท์มีอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปีแต่พระพุทธองค์นั้นทรงมีพระชนอยู่ได้แปดสิบพรรษา แต่พอมาถึงยุคสมัยปัจจุบันโรคเยอะภัยมันก็เยอะอาใครอยู่ได้เจ็ดสิบห้าปีก็ถือว่าบุญแล้ว นั้นโยมไปให้ถึงนะโยมนะ เมื่อเรามีอายุยืนเราก็มีโอกาสในการทำบุญมีโอกาสทำความดีมาก ตรงนี้เคยมีโยมเขา ถกปัญหากับอาตมา ก็ถามว่ามหาไปว่าคนมีอายุยืนมีบุญไม่ใช่ดอก คนโบราณเขาบอกว่าเกิดปุ๊บตายปั๊บเนี่ยมันบุญบุญมาก ก็เลยถามว่ามันบุญเพราะอะไรเพราะเกิดแล้วรีบตายยังไม่ได้ทำบาปตายไปก่อนแล้ว เอออาตมาแต่ทีแรกก็เกือบเชื่อโยม ไปไปมามาไม่เชื่อเพราะอะไร เหตุที่ไม่เชื่อเพราะว่าคนเกิดปุ๊บตายปั๊บเนี่ยเพราะเขามีบุญแค่ได้เกิด แค่นั้นเอง แล้วถามว่าเขาจะได้มีโอกาสได้เกิดอีกไหมโยม เพราะมันหมดบุญแล้ว สู้เราท่านทั้งหลายบางทีอาจจะผิดบ้างฆ่ากบฆ่าเขียดบ้างแต่เราก็ทำบุญมากกว่าทำบาปอยู่แล้วยังพอมีโอกาสได้เกิดชาติหน้าอีก แต่คนเกิดปุ๊บตายปั๊บบทบุญแค่นั้นเหมือนกับรถนะโยมออกจากศูนย์ปั๊บขับได้หนึ่งกิโลน้ำมันหมดแกกอยู่นั่นแหละ เจ้าของรถก็ไม่มีน้ำมันเติมก็ทิ้งอยู่ตรงนั้นนะโยมรถมันจะใหม่ขนาดไหนถ้าไม่มีน้ำมันเติมมันก็เจ๊งเท่านั้นแหละ นั่นชีวิตของคนเราเหมือนกันโยมถ้าหากว่ามีชีวิตอยู่ยืนยาวได้เท่าไหร่ยิ่งดี แต่ขอให้เรานั้นอย่าไปประมาท เพราะบางคนมีอายุยืนยาวก็จริงแต่ไม่ทำประโยชน์อะไรเลยมันก็ไม่มีค่าหรอก สู้คนที่เกิดมาปีสองปีหรือสิบปียี่สิบปีแต่เขาทำบุญทำคุณประโยชน์สังคมเยอะเขาน่าจะมีค่ามากกว่า อย่ามีชีวิตอยู่เพียงแค่มีลมหายใจเข้าออกเท่านั้น นั่นก็ขอให้เรานั้นได้รู้ว่าคนเรานั้นเกิดมามันก็ตายแน่ยาแก้ไม่มีเมื่อรู้ว่าเราต้องตายเราอย่าไปประมาท ประการที่สี่นั้นความพลัดพราก ไม่เขาพลัดเราก็พรากไม่เขาจากเราก็จรชีวิตเราเจอกันก็เพื่อจาก เหมือนกับโยมพ่อโยมแม่มางานศพของแม่ทรัพย์ชำรำวันนี้ พอเผาศพเสร็จเรียบร้อยแล้วโยมก็กลับต่างคนต่างไปมีศพหน้าเราก็มาเจอกันอีกลักษณะนี้เรียกว่าจากพบกันเพื่อจาก และจากกันก็เพื่อเจอกัน แต่สำหรับการจากไปของคุณแม่ทรัพย์ชำรำนั้นไม่มีโอกาสในการที่จะหวนกลับคืนมาได้พบปะญาติพี่น้องลูกหลานอีกต่อไป นี่ความจากกันอย่างนี้มันทุกข์สำหรับคนอยู่ ทุกข์อะไรที่แสนเข็ญก็คือทุกข์ในการจากกัน จากอะไรที่แสนเข็ญก็คือจากกันไปตายอย่างนี้โยมมันทุกข์มากเลย นั้นให้เรารู้ว่าความพลัดพรากมันมีอยู่ทุกคนแต่เวลาเราพลัดพรากจากสิ่งที่ของรักของหวงแหนเราก็เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่มีอะไรเป็นสมบัติของตนเองตลอดแม้แต่ร่างกายโยมเราก็ยืมธาตุทั้งสี่มาใช้ ตอนนี้โยมพ่อโยมแม่แก่ชราเริ่มรู้แล้วว่าธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟที่เรายืมเขามาใช้เขาเริ่มจะเอาไปคืนแล้ว เริ่มที่จะยึดไปคืนแล้วอย่างเช่นผมเราตาเราหูเราแขนขาเราที่ดำกลับขาวที่ยาวกลับสั้นที่มั่นกลับตึงที่เอ่อที่มั่นกลับคลอนที่หย่อนกลับตึงที่ซึ้งกลับเซอะมันเป็นอย่างนี้นี่คือความพลัดพรากมันทยอยจากเราไปทีละนิดทีละนิดสุดท้ายก็ชีวิตก็หมดไป สุดท้ายกรรมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม โยมดีชั่วมันก็อยู่ที่ตัวเราทำ สูงต่ำมันก็อยู่ที่เราทำตัว แล้วในวันนี้เรามาร่วมกันแสดงความไว้อาลัยในการจากไปของคุณแม่ทรัพย์ชำรำ เราพอที่จะได้ธรรมานุสติ ได้มรณานุสติสอนตนตนเองว่าในเมื่อเรายังมีโอกาสในการสร้างกุศลกรรมทำความดีเราอย่าไปประมาท ชีวิตของคนเรานั้นไม่ถึงร้อยปีอย่างปัจจุบันไม่น่าจะถึงถึงก็น้อย ไม่ถึงร้อยปีก็ตายแล้วนั้นเรามีอะไรเป็นเครื่องรับประกันว่าชีวิตเราจะอยู่ถึงเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีเหมือนกับคุณตาคุณยายที่อายุยืนมันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันได้เลย นั้นมีแต่บุญเท่านั้นแหละญาติโยมจะเป็นเสบียงที่จะนำพาให้เรานั้นมีความสุขในโลกใบนี้ลาลับจากโลกใบนี้ไปแล้วบุญนั่นแหละจะนำพาเรานั้นไปสู่สุคติในสัมปรายภพได้สมในหลักพุทธภาษิตบาลีที่อาตมาภาพได้หยิบยกไว้ในเบื้องต้นว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินังบุญกุศลนั้นเป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้ที่ตายไปแล้วในโลกหน้าวันนี้ญาติโยมญาติพี่น้องตระกูลชำรำแล้วก็ญาติพี่น้องผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันตั้งจิตตั้งใจในการสร้างสมคุณงามความดีเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศล อุทิศไปถึงดวงวิญญาณของผู้ที่วายชนนั้นอาตมาภาพเองในนามองค์เทศก็ขออนุโมทนาในคุณงามความดีที่โยมญาติทั้งหลายได้ประกอบได้กระทำในการบัดนี้ ขอได้กลายเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยเป็นบุญที่มีอานิสงส์กองใหญ่ หนุนส่งไปถึงดวงวิญญาณของคุณแม่ทรัพย์ชำรำดวงวิญญาณของท่านรับรู้โดยญาณใด ให้ท่านมาอนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อเกิดเป็นปัตตานุโมทนามัย ดวงวิญญาณของท่านอนุโมทนารับเอาส่วนบุญเป็นปัตตานุโมทนามัยแล้ว ขอให้กำลังแห่งบุญได้หนุนส่งดวงวิญญาณของท่านให้ถึงสุคติในสัมปรายภพสมความปรารถนาในเบื้องหน้านั้นด้วย ตลอดทั้งอนุโมทนาให้กับบรรดาโยมญาติทั้งหลาย ที่มาประชุมฟังเทศน์ฟังธรรมในการบัดนี้ขอญาติโยมนั้นมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่ประการคือให้มีอายุวรรณะสุขะพละและมีปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่าน ได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนามาพอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอสมมติยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้